สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องบอร์ดจราจรกันต่อเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆสู้ๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำความเข้าใจ เรียนรู้ไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ สิบหก Bij welke bord is rechtdoor rijden verboden นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหน ห้ามขับตรงไปนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหน ห้ามขับรถตรงไปนะคะ ข้อ A บอร์ด A ข้อ B บอร์ด B ข้อ C บอร์ด C เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าบอร์ดไหนคะห้ามขับรถตรงไปค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ ข้อ C บอร์ด C นี้นะคะ เขาบอกว่า Verplicht in de aangegeven richting te rijden นะคะ นั่นก็คือ บังคับให้ขับรถไปตามลูกศรนะคะ ไม่สามารถตรงไปได้ค่ะ ส่วนบอร์ด R และบอร์ด B นะคะ นั่นก็คือ Route borden นะคะ นั่นก็คือเป็นป้ายบอกเส้นทางนั่นเองค่ะ ซึ่งสองบอร์ดนี้เราสามารถขับตรงไปได้ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ สิบเจ็ด Welke weggebruikers mogen geen gebruik maken van de weg waar dit bord bij staat นะคะ ข้อนี้ขออธิบายง่ายๆนะคะ เขาถามว่า บอร์ดนี้นะคะ บอร์ดนี้ใครบ้างที่ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ บอร์ดนี้ ใครบ้างที่ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ข้อ R Voetgangers นะคะ นั่นก็คือ คนเดินเท้านั่นเองนะคะ ข้อ B Bestuurders van fietsen en bromfietsen นะคะ ข้อ C Bestuurders van motorvoertuigen นะคะ ข้อนี้พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าบอร์ดนี้นะคะ ใครบ้างที่ไม่สามารถเข้าไปใช้ถนนตรงนี้ได้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R ค่ะ Voetgangers นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ เขาบอกว่า Een weg met dit bord is gesloten voor voetgangers นะคะ นั่นหมายความว่า ถนนตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้ ปิดห้ามให้คนเดินเข้าไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ สิบแปด Welke bord geeft aan dat u de weg niet mag inrijden? ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ ข้อ R Alleen bord A ข้อ B Alleen bord B ข้อ C bord A and B นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คิดว่าสองบอร์ดนี้บอร์ดไหนที่เราไม่สามารถขับรถยนต์เข้าไปได้คะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ บอร์ด R and B นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าระหว่างสองบอร์ดนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ บอร์ด R บอร์ด R นี้นะคะห้ามเข้าทุกชนิดนะคะ ห้ามเข้าทุกชนิดนะคะ ส่วนบอร์ด B นะคะ บอร์ด B นี้ ข้างล่างนะคะจะมีรูปรถมอเตอร์ไซค์กับรูปรถยนต์นะคะ นั่นก็คือ Onder bord beperkt het verbod tot inrijden alleen voor motorvoertuigen นะคะ นั่นก็คือ ห้ามเฉพาะ Autovoertuigen นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ สิบเก้า Naar welke bord mag u niet keren นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า หลังจากบอร์ดไหนนะคะ ที่เราไม่สามารถกลับรถได้นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า หลังจากบอร์ดไหนที่เราไม่สามารถกลับรถได้นะคะ ข้อ A Alleen naar bord A ข้อ B Alleen naar bord B ข้อ C Naar bord A en B เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าหลังบอร์ดไหนคะ ที่เราไม่สามารถกลับรถได้ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ A ค่ะ Alleen naar bord A นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า บอร์ด R นี้คือบอร์ดอะไรนะคะ บอร์ด R นี้เรียกว่า Eenrichtingswegen is keren verboden นะคะ บอร์ดแรกนี้นั่นก็คือ บอร์ด Eenrichting นั่นเองนะคะ หรือว่า One way นั่นเองนะคะ บอร์ดนี้ห้ามกลับรถนะคะ ส่วนบอร์ด B นะคะ บอร์ด B Verplichte Rijrichting นะคะ บอร์ดนี้นั่นก็คือ เป็นบอร์ดสัญลักษณ์นะคะ เราต้องเลี้ยวไปตามลูกศรนะคะ เราต้องเลี้ยวไปตามลูกศรนะคะ ส่วนบอร์ดนี้สามารถกลับรถได้ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบ Bij welke bord mag een auto de betreffende straat inrijden นะคะ ข้อนี้ขออนุญาตแปลง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะที่เราสามารถขับรถยนต์เข้าไปได้นั่นเองนะคะ บอร์ดไหนที่เราสามารถขับรถยนต์เข้าไปได้นั่นเองนะคะ ข้อ A Alleen bij bord A ข้อ B Alleen bij bord B ข้อ C Bij bord A en B ข้อนี้ พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าบอร์ดไหนคะที่เราสามารถขับรถยนต์เข้าไปได้คะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R ค่ะ Alleen bij bord A นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความแตกต่างระหว่างบอร์ด R กับบอร์ด B เป็นยังไงนะคะ เรามาดูบอร์ด R กันก่อนค่ะ บอร์ด R นี้นะคะ เขาบอกว่า De weg alleen gesloten is voor motorfietsen นะคะ นั่นก็คือบอร์ด R นี้นะคะ บอร์ด R นี้ห้ามเข้าเฉพาะรถจักรยานยนต์นะคะ ส่วนรถยนต์สามารถเข้าได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูบอร์ด B กันค่ะ บอร์ด B นี้จะมีรูปรถยนต์และรูปรถจักรยานยนต์อยู่ด้านล่างนะคะ บอร์ดนี้เขาบอกว่า De weg gesloten voor alle motorvoertuigen นะคะ นั่นก็คือบอร์ดนี้ห้ามทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้าไปค่ะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด Bij welke bord mag een auto de betreffende straat inrijden นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะที่รถยนต์สามารถขับเข้าไปได้นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนที่รถยนต์สามารถขับเข้าไปได้นะคะ ข้อ R บอร์ด R ข้อ B บอร์ด B ข้อ C บอร์ด C เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าบอร์ดไหนคะที่รถยนต์สามารถขับเข้าไปได้ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ B ค่ะ บอร์ด B นะคะ ซึ่งบอร์ด B นี้นะคะ เป็นบอร์ด Eenrichtingsweg นะคะ รถยนต์สามารถขับเข้าไปได้ค่ะ ส่วนบอร์ด R และบอร์ด C นะคะ นั่นหมายความว่า Gesloten voor alle motorvoertuigen นั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง Welke bord geeft aan dat u de weg niet mag inrijden นะคะ นั่นก็คือเขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ ข้อ R บอร์ด R ข้อ B บอร์ด B ข้อ C บอร์ด C ข้อนี้พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าบอร์ดไหนคะที่เราไม่สามารถขับรถยนต์เข้าไปได้คะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ บอร์ด C นั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าระหว่างสามบอร์ดนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูบอร์ด R กันก่อนค่ะ บอร์ด R ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตด้านล่างของบอร์ดนะคะ จะมีคำว่าหนึ่งร้อยเมตรอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งบอร์ดนี้เราสามารถขับรถเข้าไปได้อีกหนึ่งร้อยเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูบอร์ด B กันค่ะ ส่วนบอร์ด B นี้เป็น Eenrichtingsweg นะคะ สำหรับ Motorvoertuigen นะคะ บอร์ดนี้เราสามารถขับรถยนต์เข้าไปได้ตามปกตินะคะ ทีนี้เราไปดูบอร์ด C กันค่ะ ส่วนบอร์ด C นี้นะคะ เขาบอกว่า Gesloten voor motorvoertuigen op meer dan Twee wielen นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ท้ายบทนะคะ เรามาดูกันคร่าวๆนะคะว่า Motorvoertuigen มีอะไรบ้างนะคะ Motorvoertuigen นะคะ Auto Motorfiets Vrachtauto Autobus Graafmachine Heftruck นะคะ นั่นก็คือรถยกนั่นเองนะคะ Motor Grasmaaier นะคะ นั่นก็คือ รถตัดหญ้าที่มีเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ และก็ Handwagen บวก Motor นะคะ นั่นก็คือ รถเข็นที่มีเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ พี่ๆเพื่อนๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบอร์ดจราจรกันมาค่อนข้างจะหลายข้อกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีในการสอบนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ